สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ คลิปนี้มาอัปเดตราคาพริก ทั้งพริกเขียวและก็พริกแดงล่าสุดนะครับ วันนี้วันที่ 21 ตุลาคม 2568 พร้อมด้วยวิเคราะห์สถานการณ์ว่าราคาผลิตผลทางด้านการเกษตรเนี่ยมันไปถึงไหนนะครับ มันจะขึ้นมันจะลงหรือว่ามันจะแย่ไปกว่านี้สำหรับราคาพริกนะครับ พริกเขียว ราคาล่าสุดณวันนี้วันที่ 21 ตุลาคม 2568 เนี่ยพริกเขียวสูงสุดนะครับ อยู่ที่ 20 บาทนะครับ ไม่เกินนี้ครับ หรืออาจจะมีบางที่ก็ได้ 25 บาท แต่โดยส่วนใหญ่และทั่วประเทศเนี่ย 20 บาทครับ ส่วนราคาต่ำสุดก็อยู่ที่หลัก 10 10 กว่าบาท 15 บาท 18 บาทนะครับ เป็นราคาที่ถือว่าต่ำมากๆนะครับ แล้วก็แย่มากสำหรับพี่น้องเราชาวสวนพริกที่ทำพริกกันนะครับ ลงทุนไปเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วการทำพริกก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ กว่าจะได้ผลิตผลออกมานะครับ คือมันต้องสู้กับโรค สู้กับแมลง สู้กับราคาปุ๋ย ราคายา คือมันต้องสู้นะครับ พอเราสู้ได้ ผลผลิตออกมาดีทำทีว่าจะได้สักหน่อย ราคามันก็ร่วงนะครับ ส่วนราคาพริกแดงเก็บแดงก็ 20 กว่าบาทไม่เกิน 30 นะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ทั่วประเทศทุกจังหวัด เป็นราคาที่มันลงต่อเนื่องนะครับ มันร่วงต่อเนื่อง มันก็อาจจะมีขึ้นบ้างเป็นบางครั้งบางคราว แต่ก็ขึ้นไม่นานแล้วก็ขึ้นไม่เยอะด้วยนะครับ ส่วนมากมันร่วงอย่างเดียว มันตกอย่างเดียวนะครับ ก็เมื่อเร็วๆนี้ก็เห็นข่าวท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีเกษตรนะครับ ท่านธรรมนัสเห็นท่านพูดว่าท่านจะไปปราบไอ้จำพวกสินค้าเกษตรที่นำเข้ามาแบบถูกกฎหมายบ้างเถื่อนบ้างเนี่ยโดยเฉพาะไอ้เถื่อนๆเนี่ยให้มันได้ ถ้าปล่อยไว้สินค้าเกษตรในประเทศไทยเราเนี่ยมันแย่พี่น้องเกษตรกรเราชาวไทยเนี่ยมันแย่นะครับ มีแต่ตกมีแต่ร่วงผมก็รอลุ้นนะครับว่าท่านธรรมนัสเนี่ยท่านจะแก้ได้ไหมในเรื่องนี้นะครับ ก็ถ้าพี่น้องเคยได้ยินข่าวมาบ้างแว่วๆนะครับ ว่ามีการนำเข้าพริกและสินค้าเกษตรจากประเทศจีน ว่าเป็นเรื่องจริงไหม เป็นเรื่องจริงครับพี่น้องนะครับ ผมก็มีเพื่อนๆที่ทำงานอยู่ในตลาดใหญ่ๆ แล้วก็เป็นคนในวงในเนี่ย ก็บอกมาอย่างนั้นนะครับ ว่ามีการนำเข้าสินค้าเกษตร โดยเฉพาะพริกเนี่ยจากประเทศจีนนะครับ ก็มีมาทั้งถูกกฎหมายบ้างผิดกฎหมายบ้าง คือมันจะมาแบบถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย ไอ้ตัวนี้ไม่ทราบนะครับ รู้แต่ว่ามันเข้ามาแล้วเนี่ย มันทำให้สินค้าเกษตรในประเทศไทยเรา ราคามันร่วงนะครับ ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ทางรัฐเนี่ย โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร เกี่ยวข้องกับพาณิชย์เนี่ยบอกว่ามันเป็นการนำเข้าแบบแลกเปลี่ยนสินค้าทางด้านการเกษตรระหว่างไทยกับจีน ซึ่งก็มีการทำสัญญาเอาไว้ตั้งแต่รัฐบาลไหนอ่ะผมไม่อยากจะกล่าว ไม่อยากจะพูดถึงนะครับ แต่เผอิญว่าไอ้สินค้าที่แลกเปลี่ยนกันที่นำเข้าเนี่ย ประเทศไทยเราก็มี อย่างเช่นพริก ประเทศไทยเราก็ปลูกกันเยอะ แล้วดันไปนำเข้ามาจากประเทศจีนอีกนะครับ มันก็ทำให้ราคาในประเทศเนี่ย มันตุยนะครับ มันตาย มันร่วงนะครับ แล้วอย่างนี้เนี่ย พี่น้องเราชาวเกษตร พี่น้องเราที่ปลูกพริกในประเทศไทยเราเนี่ย มันจะลืมตาอ้าปากได้ไหมนะครับ เราต้องไปสู้กับโรค สู้กับราคาปุ๋ย สู้กับราคายา กว่าจะผลิตได้ผลผลิตออกมาเนี่ย มันก็หมดไปเยอะนะครับ พอได้ผลผลิตออกมา กะว่าจะได้ทุนกลับคืนมาสักหน่อย กลายเป็นว่าราคามันร่วงนะครับ บางพื้นที่ครับพี่น้องไม่ถึง 10 บาทนะครับ 8 บาท 9 บาทต่อโล แต่ต้องจ้างคนเก็บเนี่ย 8 ถึง 10 บาทเหมือนกันต่อโล ถามว่ามันจะได้อะไรนะครับ มันจะได้อะไรพี่น้อง ถามว่าจะไปต่อ หรือจะพอแค่นี้กับการปลูกพริกนะครับ บางครั้งนะ ผมก็คุยกับเพื่อนๆที่ทำพริกด้วยกันเนี่ย บอกว่าเฮ้ย เราไปประท้วงกันบ้างดีไหม นะครับ ไปประท้วงเหมือนกับ ที่มันสำปะหลังก็ไปประท้วงกัน นะครับ ข้าว พี่น้องที่ทำข้าวไปประท้วงกัน นะครับ ปาล์มอย่างนี้เขาไปประท้วงกันที่หน้าทำเนียบ เฮ้ยพริกเราไป กันบ้างดีไหม นะครับ คือถ้าเราเงียบอยู่อย่างนี้เนี่ย มันก็อยู่อย่างนี้แหละครับ ราคามันก็ร่วงไปเรื่อยตกไปเรื่อยขึ้นบ้างก็ไม่กี่บาท แล้วก็ขึ้นไม่กี่วัน มันก็ร่วงมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับ ชาวสวนพริกของเราเนี่ยตุยแน่นอนครับตาย นะครับ พอจะลืมตาอ้าปากได้สักหน่อย อาจจะได้ ทุนคืนได้ราคาปุ๋ยราคายากลับคืนมาสักหน่อย ราคามันก็เป็นแบบนี้แหละครับ แย่มากๆตกนะครับ มีแต่ตายกับตุยอย่างเดียวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ฝากแต่รัฐบาลนั่นแหละครับ ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะท่านเกษตร รัฐมนตรีเกษตรนะครับ ท่านธรรมนัส ก็เห็นท่านพูดอยู่ว่าจะปราบ เกี่ยวกับการนำเข้า แบบผิดกฎหมาย นะครับ คือ พวกเราชาวเกษตรเนี่ยชาวสวนเราไม่รู้หรอกครับ ว่าไอ้ที่เขานำเข้าเนี่ย ไอ้ไหนมันเถื่อนอันไหนมันถูกกฎหมาย นะครับ แต่ในเมื่อเขานำเข้ามาแล้วเนี่ย นำเข้ามาได้ ก็แสดงว่ามันถูกกฎหมายสิหรือยังไง แต่ถ้ามันเถื่อนเอ๊ะทำไมเจ้าหน้าที่ทางรัฐที่เกี่ยวข้องถึงปล่อยให้มันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้พูดคุยกัน แค่นี้นะครับ เฉพาะเรื่องราคาพริก คลิปหน้า เจอกันใหม่ครับพี่น้องสู้ๆครับ สวัสดีครับ